Kau tak usah mau ragu. I love you.
สวัสดีค่ะนักเรียน
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณคร
ะ
คุณครู
ู
สวัสดีนักเรียนนะคะเช้าสดใสวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนักเรียนรู้ไหม
ไม่ทราบค่
ไม่ทราบค่ะ
ครูจะไปฟังช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ะ อ่า
อะไรเกี่ยวกับช้างนะ
เห็นช้างขี้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
สำนวน
ท
มันเป็นนิทานพื้นบ้านเรื่องหนึ่งที่มีชื่อช้างอยู่ในนั้นด้วย นึกสินึกนึก
นิทานพื้นบ้าน
มีอะไร นิทานพื้นบ้าน
อะไรเหรอคะ
อ่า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  ขุนอะไรขุน
ขุนช้างขุนแผ
ขุนช้างขุนแผ
อ้า
น
น
คุณครู
เก่งมากค่ะนักเรียนใช่แล้วนี่คุณจะมาสอนเรื่องขุนช้างขุนแผนค่ะ
อ่า อ่า
เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รู้กัน ซึ่งขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นนิทานพื้นบ้านที่แต่งขึ้นเนี่ยเป็นวรรณกรรมวรรณคดีที่เด่นนะคะ เด่นมากเด่นยังไง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สื่อถึงชีวิตของชาวบ้านในยุคสมัยหนึ่งในช่วงอยุธยานะคะ ถึงวิถีชีวิตความเชื่อการปฏิบัติตนนะคะ และคุณค่าทาง วรรณกรรมมากมายเลยทีเดียวนะนักเรียนนะ แต่ก่อนที่เราจะลงลึกไปกว่านี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวขุนช้างขุนแผนกันก่อนนะคะ
โอเค
โดยเรามาเริ่มรู้จักจากขุนช้างกันก่อนเลยนะคะขุนช้างเนี่ยมีลักษณะรูปร่างอ้วน
อ้วน
สมบูรณ์อ่ะ นี่ไงนี่ไงอยู่เหมือนครูนี่ไง
อ่าคุณครู
เป็นคนรวยๆนะฮะเราเป็นคนรวยๆซึ่งเขาจะเป็นคนที่รูปชั่วตัวดำหัวล้านทำให้เนี่ยคนไปไหนก็ชอบล้อชอบเหยียดหยามดูหมิ่นเขา
อ๋อ
ทำให้เขาเนี่ยเก็บเป็นความโกรธแค้นเป็นคนนิสัยร้ายชอบกลั่นแกล้งผู้คนไปทั่วนะคะแต่ว่าด้วยความที่มีพ่อแม่รวยไง
อ่า
เพราะว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยนั่นก็คือนางเทพทองนะนางเทพทอง กับอะไรกับขุนศรีวิชัยนะคะทั้งสองคนนี้เป็นคนรวยนะทำให้ขุนช้างเนี่ยมีเงิน แล้วก็มีลูกน้องเยอะนะคะเขาออกอุบายทำเจ้าเล่ห์พิษอุบายต่างๆนะคะเพื่อที่จะได้หญิงผู้ที่คนที่เขาชอบนั่นก็คือนางวันทองนางวันทองว่านางพิมพิลาไลยตอนนี้ก็เป็นเรื่องละครที่ดังอยู่ทางช่องวันนั่นเองเนาะต่อไปค่ะเรามารู้จักกับตัวละครหลักอีกคนหนึ่งในเรื่องขุนช้างขุนแผนเป็นหลักยังไงเดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะคะนั่นคือสมเด็จพระพันวษาพระพันวษานั่นก็คือ
วัน
เรียกได้ว่าถ้าในสมัยนี้ก็คือในหลวงหรือพระมหากษัตริย์ของเรานะคะพระพันวษาเป็น พระมหากษัตริย์ในยุคกรุงศรีอยุธยานะคะซึ่งเป็นผู้ จุดเด่นในเรื่องเลยของเรื่องนี้คือเป็นผู้ตัดสินโทษให้กับนางวันทองนะคะเป็นผู้ที่มีนิสัยโมโห หัวร้อนนะคะสมัยนี้จะเรียกกันว่าหัวร้อน เป็นคนโมโหร้ายนะคะเป็นคนที่ อารมณ์มาที่ตั้งไม่มีเหตุผลนะคะนักเรียนคะซึ่งสมเด็จพระพันวษาเนี่ยจะเป็นคนที่โกรธง่ายแล้วนะคะนับว่ายังเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความ ยุติธรรม ต่อพวกทหารมากกว่าประชาชน
โอเคค่ะ
นะคะ เสนาอำมาตย์ราษฎรนะคะเมื่อมีคติฟ้องร้องกันเนี่ยจะได้มีการ
ค่ะ
ไต่สวนและพิสูจน์ความจริงจะรับฟัง ต่อไปค่ะเรามารู้จักกับอีกสองตัวละครที่เด่นเหมือนกันนั่นก็คือขุน
เย้ ขุนแผ
แผน
น
แผนกับนาง
แผน
วันทอง
วันทองใครเป็นวันทองบ้างไม่มีแต่ครูเป็นนะคะครูเป็นวันทองเพราะว่านางวันทองสวยนั่นเอง
ไม่มีนะคะ อ่าสวยค่ะ
ขุนแผนก็หล่อนะคะขุนแผนเนี่ยเป็นลูกของนางทองประศรีกับ
หล่อ
ขุนไกรพลพ่ายขุนไกรพลพ่ายนี่ไม่ใช่เป็นคนที่แพ้นะคะพ่ายในสมัยก่อนมีความหมายว่าชนะไปรบแล้วชนะมาแต่ว่าด้วยความต้องโทษก็เลยโดนประหารชีวิต
อ๋อ
ชีวิตของขุนแผนก็คล้ายๆพ่อของเขาเลยนะคะไป รบราศึกมาจากเชียงใหม่ก็จำต้องโทษเหมือนกันเนาะ ตอนสมัยที่ยังใช้ชื่อว่าพลายแก้ว พลายแก้วแววไวเดี๋ยวจะได้เรียนบทกลอนกัน
อ่า
โดนต้องโทษเป็นเวลา 14 ปี 15 ปี แล้วก็ได้ปล่อยออกมาแล้วก็ไปทำศึกอีกครั้งหนึ่งก็กลับมาชนะก็ได้ยศแล้วได้ฉายาว่าขุนแผน
แดน
แสน
ว้
สถาน
สถาน
าย
แสนสถานยังไงสถานสวงสถานใจหญิงหลายๆคนเพราะขุนแผนเป็นคนที่รูปหล่อวาจาคมคายพูดจาแล้วน่าฟังเทศแล้วแบบ
ใช่ รูปหล่อ หลงไหล
นุ่มนวลลงไหลและขุนแผนยังมีคาถาอาคมยืนยงคงกระพันตามหลักตำราโหรพิชัยมีศาสตร์ความรู้ทางด้านโหราศาสตร์แล้วก็ปลุกผีปลุกวิญญาณได้อีกด้วย
ดาบ
ว้าย
ครบเครื่องสำหรับผู้ชายในสมัยนั้นเลยทีเดียวเป็นที่ต้องการของสาวๆหลายๆ
หล่อ
โอ้ยา
คนทำให้ขุนแผนมีเมียถึง4คนด้วยกัน มีใครบ้าง
เยอะมาก
เดี๋ยวจะได้เรียนรู้แต่เมียคนแรกของเขาก็คือนางวันทองนั่นเองซึ่งนางวันทองเนี่ยมีชื่อเดิมว่านางพิมพิลาไลยค่ะนักเรียนคะนางพิมพิลาไลยเนี่ยเป็นลูกของ
นางวันทอง
เป็นบุตรของพันสอนโยธากับนางศรีประจันนะ แต่ต่อมาเนี่ยได้แต่งงานกับพลายแก้วนะคะพลายแก้วก็คือ
ขุนแผ
ขุนแผ
น
นแล้วก็ได้มีลูกออกมาชื่อ
ชื่อ
ชื่อไทย
พลายงามพลายงามความแสนสงสารแม่
พลายงาม สารแม่ อ่า
นางวันทองเนี่ยเป็นคนที่ไม่กล้าจะตัดสินใจอะไรต่างๆนะ ฟังเรียกได้ว่าเป็นคนที่เชื่อฟัง แม่พ่อแม่นะคะแล้วก็รักขุนแผนสุดหัวใจ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อสามี แต่ต้องมา ตกระกำช้ำใจเพราะผัวมีเมียใหม่อีกคนมาประชดถึงหน้าบ้าน นะคะถ้าเรียนดูหนังเนี่ยก็สงสารไหมคะ
สงสาร
สงสารแต่สมัยนั้นการที่มีเมียเยอะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะจะได้ช่วยดูแลบ่าวไพร่ในเรือน
ดีมาก
รู้จักตัวละครกันไปหมดแล้วเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนขุนแผนขุนช้างขุนแผนในตอนที่มีชื่อว่า
ว่า
ขุนช้างถวายฎีกา
โอ้
แน่นอนว่าขุนช้างถวายฎีกานี้ไม่ใช่เป็นเรื่องดีแน่นอนเพราะต้องการกลั่นแกล้งนางวันทองกับขุนแผนอีกแล้วค่ะและซึ่งจะมีเนื้อหาแล้วก็คุณค่ายังไงเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ต่อไปหลังจากนี้เลย
อ่า
จริง ถูกกันได้ใจมากเลยนะคะลูกๆหัวข้อแรกของวันนี้นะคะ หัวข้อแรกคือหัวข้ออะไรคะ
ผู้แต่ง
ผู้แต่งค่
ผู้แต่งนะคะ
ค่ะ
ะ
ซึ่งขุนช้างขุนแผนนะคะ ผู้แต่งเนี่ยไม่ปรากฏนามผู้แต่งว่าเป็นใครแต่งตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ ซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นผู้แต่งแต่ว่าได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าแต่งดีเยี่ยมโดยเฉพาะนะคะ กระบวนการอะไรเอ่ยกระบวนการ
กระบวนการ
ที่สื่ออะไรเอ่ย
คือความหมาย
ในความหมาย
ใช่สื่อความหมายสื่ออารมณ์สะเทือนใจนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน8ตอนนะคะที่ได้รับการยกย่องนั่นเองนะคะ
โอ
ซึ่ง้ ใช่ซึ่งในตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างนะคะ และตอนขุนแผนพานางวันทองหนีเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ตอนกำเนิดพลายงามเป็นสำนวนของสุนทร
โอ
สุนทรภู่
ภู
้
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะในหัวข้อต่อไปนะคะ เราก็มาฟังเรื่องย่อของขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกากันเลยนะคะ ว่าเรื่องย่อเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะคะ ซึ่งเรื่องย่อเนี่ยมีความว่าพลายงามเนี่ยคิดถึงมารดาอยากให้มารดาเนี่ยกลับมาอยู่ด้วยพร้อมกันพร้อมหน้านะคะ
ค่ะ อ๋อ
จึงลอบขึ้นเรือนและพานาง วันทองหนีนะคะ ซึ่งรุ่งขึ้นเนี่ยก็เกรงว่าขุนช้างเนี่ยจะเอาผิดตนจึงให้บ่าวเนี่ยไปส่งความว่าตนเนี่ยป่วยหนักอยากให้แม่เนี่ยมาดูใจสักพักแล้วจะส่งคืนให้กับขุนช้างนะคะ ซึ่งขุนช้างเนี่ยโกรธจึงร่างฎีกาถวายต่อพระพันวษานั่นเองนะคะ ซึ่งสมเด็จพระพันวษาเนี่ยมีรับสั่งให้ไปเรียกทุกคนที่เกี่ยวข้องมานะคะ เพื่อทำการตัดสินคดีความสืบสวนนั่นเองนะคะ ซึ่งฝ่ายพลายงามเนี่ยก็มีความผิดนะคะ ด้วยการที่ว่า ขึ้นบ้านผู้อื่นนะคะทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีกฎ
ไม่มี
มา
หมาย
กฎหมา
หมาย
ย
นั่นเองนะคะ ซึ่งฝ่ายขุนช้างเนี่ยก็ผิดที่ว่าไปแย่งนางวันทองมานะคะ ซึ่งพระพันวษาเนี่ยให้นางวันทองนะคะเข้าเฝ้าและตรัสถามให้กระจ่างว่านางวันทองเนี่ยจะเลือกอยู่กับใครขุนช้างขุนแผนหรือพลายงามนั่นเองนะคะด้วยความประมาทนี้เองนะคะทำให้นางวันทองเนี่ยถึงชะตาถึงฆาต
อืม ว้า
ทำให้นางวันทองตอบออกไปว่านางเนี่ยก็รักขุนแผนแต่ขุนช้างก็แสน
ทำไมอ่ะ อ๋อ
ดี
ด
ดี ใช่ส่วนพลายงามเนี่ยก็เป็นอะไรเอ่ยก็เป็นลูกใช่ซึ่งทำให้นางวันทองเนี่ยตัดสินใจไม่ได้นะคะ
ไม่ได้
จึงทำให้พระพันวษาเนี่ยโกรธมากจึงสั่งให้
ประหาร
ประหารชีวิตวันทองนั่นเองนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นจุดจบของนางวันทองนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนจบก็คือนางวันทองถูกประหารชีวิตนั่นเองนะคะเราก็ได้ฟังเรื่องย่อใช่ลูกเด็กชาย Woottipat Wongpitak เนาะ
ใช่อ่ะ
เขาไม่ได้ผิดไหมลูกว่าเขาผิดไหมคะ
ไม่ผิด
ไม่ผิดค่ะใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
ใช่
อ๋อ ยืนหนึ่งนะน้องนะ โอเค ต่อไปเราไปดูหัวข้อต่อไปกันเลยนะคะ หัวข้อต่อไปก็คือ
ที่มาของเรื่องค่ะ
ซึ่งขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ มีที่มาว่าขุนช้างขุนแผนเนี่ยเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมานะคะ ในเมืองสุพรรณบุรี และกาญจนบุรี เมืองสุพรรณบุรีเป็นบ้านของใครเอ่ย
เป็นบ้านของ
ใช่และกาญจนบุรีเป็นบ้านของ
ขุนแผน
ถูกต้องนะคะ โดยเชื่อกันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในแผ่นดินสมเด็จพระพันวษาแห่งกรุงศรีอยุธยานะคะ โดยในตำนานเนี่ยเล่าเพียงว่านายทหารยศขุนแผนผู้หนึ่งนะคะ ได้ถวายดาบฟ้าฟื้น
อ๋อฟ้าฟื้น
ใช่ดาบฟ้าฟื้น ซึ่งในละครก็มีด้วยที่ว่าขุนแผนใช่ไปตีดาบแล้วก็ได้ดาบฟ้าฟื้นมานะคะ แล้วก็มอบให้แด่สมเด็จพระพันวษา ซึ่งให้ใช้วิธีการถ่ายทอดโดยการเล่าสืบต่อกันมาเป็นนิทานนั่นเองนะคะ จนกระทั่งเนี่ยมีผู้คิดวิธีการเล่าโดยการขับเป็นลำนำขึ้นมานะคะ จึงกลายเป็น ใช้บทเสภา มีทั้งหมด
43
ตอนด้วยกันนะคะ ตอนที่นำมาเป็นบทเรียนคือตอนที่
35
โอเคค่ะ โอเค ที่มาของเรื่องก็จบกันไปแล้วนะคะงั้นเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับ
โอ้สวยมากค่ะ
โอ้
ลักษณะคำ
ใหญ่มากครับครู
เราเมื่อเราเรียนรู้ เนื้อหาเกี่ยวกับตอนขุนช้างขุนแผนกันไปแล้วนะคะเราก็มาเรียนรู้ลักษณะของคำประพันธ์กันนะคะว่า ในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ มีลักษณะคำประพันธ์อย่างไรนะคะ ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนถวายฎีกานะคะ ก็จะเป็นกวีที่แต่งเสภาขุนช้างขุนแผนนะคะ ตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ ใช้กลอนเสภาในการสร้างสรรค์วรรณคดีไทยเรื่องนี้ขึ้นโดยกลอนเสภาเนี่ยถูกแต่งขึ้นเพื่อใช้ในการขับเสภาในราชสำนักนะคะ ถือเป็นกลอนที่มีความยืดหยุ่นในการใช้คำมาก โดยไม่ได้กำหนดลักษณะการแต่งตายตัวนะคะ เพราะแต่ละวรรคเนี่ยจะเป็นไปตามทำนองเสภานั่นเองสำหรับกลอนเสภานั้นนะคะ ในหนึ่งวรรคจะมี
6 ถึง 9
9
หรือพยาง
พยางค์และมีชื่อเรียกแตกต่างกันดังนี้นะคะวรรคแรกจะมีชื่อเรียกว่า
นารีเรียงหมอน
ค่
อ๋อเรียงห
ค่ะคุณครู
ะ
มอนค่ะ
ค่ะและวรรคที่สองมีชื่อเรียกว่า
ชะอ้อน
จะอ้อน
อ้อนนาง
นางร
นางร
รำวรรคที่สามจะมีชื่อเรียกว่า
ำ
ำระบำ
ระบำดินแดง
ดินแดง
ระบำเดินดง
อ๋อเดินดงโทษทีค่ะ
อ๋อ เดินดง
ต่อไปนะคะวรรคสุดท้ายจะมีชื่อเรียกว่า
ผงชูคอ
ผงชูคอ
โอเคนะคะซึ่ง
อ้าวชื่อเพราะมากค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
ลักษณะคำประพันธ์
ลักษณะคำประพันธ์ของกลอนเสภานะคะ ซึ่ง
อืม
เห็นไหมคะว่าคำสุดท้ายของวรรคแรกนะคะ จะสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่
สอง
2 นะคะ และคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ จะสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3 และวรรคที่
คำสุดท้าย วรรคที่สาม วรรคที่สี่คำที่สาม่
ใช ค่ะ แล้วก็จะซ้ำกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ
โอเคค่ะคุณครู
โอเคค่ะต่อไปนะคะ เราก็ไปเรียนรู้คุณค่าด้านวรรณศิลป์กันเลยค่ะ
ติง
ว้า
ว้าย
ว
ไม่ต้องตกใจครูแปลงร่างอีกแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านต่อไปเป็นเรื่องของคุณค่าด้านวรรณ
ศิ
ศิลป์วรรณศิลป์หมายถึงอะไร
ลป์ ความง
ความงามข
รู้ไหม
าม
องบทประพันธ์ไหมคะครู
เออ ใช่เกี่ยวข้องกับความงามวรรณศิลป์คือศิลปะในการแต่งบทประพันธ์ด้วยกันนะครับ
ใช่
อ๋อ
ในตอนของขุนช้างถวายฎีกาเนี่ยจะมีรสของวรรณคดีครบทั้ง4รสเลยได้แก่รสอะไรบ้าง
สวรจานี
สวรจนี
พินารีปราโม
นารีปราโม ท
ทพิโรธ
พิโรธวา
พิโรธวา
วาทัง
ทัง
ทาง
สาร
สาร
สารปัง
ปางค
ปังค
คพิสัย
พิสัย
พิสัย
ค่ะ
สี่รสนี้จะมีครบและมีรสพิเศษอีกหนึ่งรสเดี๋ยวมาดูกันว่ารสอะไร
โอ้
เอา
รสเค็มหรือเปล่ารสหวานหรือเปล่าไม่ใช
ไม่ใช่ ไม่ใช่
่
ค่ะ
เดี๋ยวครูขออนุญาตเอา iPad ขึ้นมานะครับเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องก้มลงไปอ่านเนาะโอเค ด้านที่หนึ่งเลยสะท้อนถึงอารมณ์โกรธแค้น
อ๋อ
สะเทือนใจ ก็คือ รสอะไรพิโรธ
พิโรธวา
พิโรธวาทัง
วาทัง
ทาง
ไหนเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังในวรรคนี้นะครับยิ่งคิดเดือดดาลทะยานใจ ฉวยได้กระดานชนวนมาร่างฟ้อง เห็นไหมมีคำว่าเดือดดาลแล้วก็เวลาฟังเนี่ยรู้สึกยังไง
ถูก
ใช่ไหมมันโกรธแค้นนี่ ก็คือมีเรื่องของพิโรธวาทังเข้ามานะครับสองเลยมีการพรรณนาถึงเรื่องของฝันร้าย ว่าอะไรครั้งนี้น่าจะมีอันตรายฝันร้ายสาหัสตัดตำรา พิเคราะห์ดูทั้งยามอัฐการก็บันดาลฤทธิ์แรงเป็นหนักหนาเห็นไหมว่าเขาจะกล่าวในเรื่องของ
ความฝัน
ความฝันที่เป็นฝัน
ฝันร้าย
ร้าย ใช่เรื่องของฝันร้ายต่อมานะครับอันนี้เป็นเรื่องของถ้อยคำที่ทำให้รู้สึกเศร้าสะเทือนใจในโชคชะตาของตัวละคร นั่นก็คือด้านสาระปางคพิสัยใช่ไหมไหนลองมาฟัง
อ่ามังคพิสัย
แล้ว ดูซิว่ารู้สึกยังไง วันนี้แม่จะลาพ่อพลายแล้ว จะจำจากลูกแก้วไปสูญสิ้น พอบ่ายก็จะตายลงถมดิน ผินหน้ามาแม่จะขอชม
เศร้ามากจากลา
เศร้าใช่ไหม รู้สึกจากเป็นการจากลาที่เศร้าใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อมาด้านที่ 4 จะเป็นเรื่องของการชื่นชมนะครับ การชื่นชมก็คือในเรื่องของรสอะไรสาวรสจะนีเป็นการชมต่างๆ
สาวรจานี
ชมความงามได้หมดเลยนะครับอ่ะลองมาดูซิอะไร ฟ้าขาวดาวเด่นดวงสว่าง จันทร์กระจ่างทรงกลดหมดเมฆสิ้น เห็นไหมว่ามันรู้สึกว่ามีความสวยเป็นการชมนะสวยงามฟ้าขาวดาวเด่นดวงสว่างก็เป็นการชื่นชมนะครับด้านที่ 5 ต่อไปเป็นเรื่องของการเกี้ยวพาราสีนั่นเองในเรื่องหรือที่เราเรียกกันว่ารถนารีปราโม
นารีปราโมท
ทไหนลองมาฟัง จะเป็นตายง่ายยากไม่จากรัก จะฟูมฟักเหมือนเมื่ออยู่ในกลางเถื่อน ขอโทษที่พี่ผิดอย่าบิดเบือน
อืม
เจ้าเพื่อนเสน่หาจงอาลัย เห็นไหมรู้สึกถึงว่าเขาใช้การเกี้ยวพาราสีใช้คำพูดที่เป็นการจีบกันใช่ไหมครับใช่แล้ว ต่อมา6เลยจะเป็นเรื่องของการอุปมาในเรื่องก็คืออุปมาโวหารนั่นเองอ่ะลองมาดูวรรคนี้ เห็นชัดเลยวรรคนี้อีวันทองตัวมันเหมือนแก้ว ตัวมันเหมือนเขาว่าเหมือนใช่ไหมเป็นการอุปมาก็คือเปรียบสิ่งหนึ่งเหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองใช่นี่นะครับก็คืออุปมาโวหาร
หนึ่ง
ต่อไปด้านสุดท้ายอันนี้เป็นรสพิเศษที่มีนอกเหนือจากสี่รสเรียกว่าหาสยรส
อืม
หาสยรสรู้ไหมหมายถึงอะไร
ไม่ทราบค่ะครู
ไม่ทราบค่ะ
หาสยรสเนี่ยเป็นรสแห่งความขบขัน
อ๋อ
<laughs> ตลก
ความขบขันใช่ตลกขบขันลองมาดูกันว่า ฟังแล้วมีความแบบเฮ้ยตลกขบขันยังไงในบทนี้นะครับ ขุนช้างเห็นข้าไม่มาใกล้ ขัดใจลุกขึ้นทางแก้ผ้า เห็นไหมแก้
แก้ผ้า
ใช่
พอไม่ได้หลังจากปุ๊บลุกขึ้นเลยทั้งที่ตัวเองยังแก้ผ้าอยู่เห็นไหมมันก็จะเห็นถึงฉากที่ตลกขบขันในเรื่องใช่ไหมครับ
ตลกขบขัน
ในเรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของอะไรนั้น
ปิ้ง
อ๋อ
อ่า
ฮะ มาจากไหน
เมื่อกี้นักเรียนได้เรียนรู้คุณค่าด้านวรรณศิลป์ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มาเรียนรู้คุณค่าด้านสังคมกับคุณครูได้เลยค่ะ
ว้าวเรียนศิลป์แล้วมาเรียนสังคมต่อ
ใช่นักเรียนคิดว่าคุณค่าด้านสังคมในเรื่องนี้นะคะสะท้อนให้เห็นด้านใดบ้าง
วัฒนธรรมค่ะ
วัฒนธรรมเก่งมากค่ะ
อุดมคติค่ะ
อุดมคติค่านิยมในคนในสั่งคมใช่ไหมคะโอเคค่ะเรามาดูด้านคุณค่าด้านสังคมนั่นก็คือหนึ่งลักษณะทางสังคมซึ่งตอนขุนช้างขุนแผนถวายฎีกานี้ค่ะเป็นตอนที่ชะตาชีวิตของนางวันทองนั้นตกต่ำที่สุดนั่นก็คือนางวันทองถูกพระพันภาษาสั่งให้
ใช โอม ประ ประหารชีวิต
ประหารชีวิตค่ะครู
ใช่ค่ะซึ่งจะเป็นตอนที่มีหลากหลายอารมณ์และก็จะมี สภาพด้านสังคม กษัตริย์ ภรรยา สามีนะคะ อยู่ในนี้ด้วย ซึ่งตัวละครทุกตัวก็จะมีบทบาท แล้วก็มีแบบว่าอารมณ์มีแบบการแบบ
ความรู้สึกแสดงออกมาต่างกันค่ะ
ใช่ความรู้สึกแสดงออกมาอย่างเด่นที่สุด ซึ่งตัวละครเด่นในนี้นะคะ จะมี2ตัวในตอนนี้ตอนขุนช้างถวายฎีกา แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีตัวเด่นก็คือพระพัน
ภาษ
วสา
และ
า
และนางวัน
ก็
นาวาทอง
ทอง
ซึ่งนางวันทองถูกพระพันวษา
ค่ะ
ค่ะ
โดนประหาร
ใช
อ๋อประวัติศาสตร์ค่ะ
ชี่วิต แล้วก็พระพันวษาก็เป็นผู้หนึ่งนะคะ ที่น่าเอ็นดูเพราะว่าเป็นผู้ที่ตรัสออกไปว่าให้ประหารนางวันทอง
อืมน่าสงสารนะ
น่าสงสารแต่ว่าไม่ไตร่ตรองหรือพิจารณาให้ดีในการออกคำสั่งหรือโอวาทใช่ไหมคะ
ใช่
แย่จัง
ต่อไปนะคะ2แนวคิดเกี่ยวกับสังคม ในฐานะและบทบาทของสตรีในสังคม ซึ่งนางวันทองก็เป็นแบบอย่างของสตรีในสังคม ซึ่งเป็นบุตรสตรีเป็นภรรยาแล้วก็เป็นมารดา ซึ่งนะคะในสังคมไทยก็ จะทำให้เห็นว่าตามธรรมชาติของสังคมนะคะ เป็นผู้กำหนดเมื่อได้รับบทบาทเป็นพลเมือง นางวันทองก็เป็นพลเมืองที่ต้องปกครองด้วยคำสั่ง นางวันทองไม่สามารถตัดสินใจเพื่อตัวเองได้เห็นไหมคะตอนนั้นนักเรียนทราบไหมตอนที่นางวันทองบอกพระพันวษาให้นางวันทองเลือกระหว่างขุนช้างขุนแผนแล้วก็
ใช่ อืม ขุนแผนแล้วก็ลูก
ลูกนางวันทองไม่สามารถตัดสินใจได้
เลือกใช่
เนื่องจากอะไรคะเนื่องจากเราไม่รู้ว่าเราควรเลือกใครดี และพระพันวษาก็
โกรธ
โกรธจึงใช้อารมณ์แล้วก็สั่งให้
ประหาร
ประหารชีวิตเห็นไหมคะซึ่งบทตัวละครนี้นะคะ จะทำให้เห็นถึงความน่าเอ็นดูความเศร้าโศกของนางวันทองเพราะว่าไม่สามารถที่จะตัดสินใจ
ทอง
ได้ด้วยตัวเอง
ได้ใช่ ค่ะ
นี่ไง ต่อไปค่ะบทบาทของกษัตริย์ต่อประชาชนในสังคมไทย
อืม
ซึ่งจะเห็นว่าพระพันวษานี้นะคะ เป็นกษัตริย์แห่ง
ค่ะ
กรุงศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยา
ซึ่งกษัตริย์นี้ก็จะปกครองบ้านเมืองแบบพ่อปกครองลูกอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่เป็นคนที่แบบ มี
ธรรมาธิราช
โอวาทใช่มีโอวาทมี
ของพระราชา
รับสั่ง
ใช่รับสั่งของพระราชา
อืม
ซึ่งพระมหากษัตริย์พระพันวษานี้เป็นคนที่มีอารมณ์ กริ้วโกรธนะคะ แบบใจร้อนแล้วก็ไม่มีเหตุผลในการตัดสินใจ
อืม
ในตอนที่ สั่งให้ประหารนางวันทองนักเรียนทราบไหมคะว่าพระพันวษานี้ใช้อารมณ์มากให้นางวันทองเลือก่นางวันทองเลือกไม่ได้
ใช จึงโกรธ
โกรธเห็นไหมคะว่าไม่มีเหตุผลเป็นกษัตริย์ต้องมีเหตุผล
ผล
ฟังความทุกข์ร้อนของประชาชน
ใช
แก้ปัญ่หาให้ประชาชนแล้วก็บ้านเมืองและประเทศ แล้วก็ไม่ทำแบบว่าใช้อารมณ์หรือว่าความคิดของตัวเองมาตัดสินต้องใช้เหตุผลสำคัญนะคะว่าต้องใช้เหตุผลในการตัดสินใจ
ตัวเองจ้า ใช่
อืม
ต่อไปนะคะ หัวข้อ 2.3 ค่านิยมและความเชื่อเกี่ยวกับสตรีสังคมไทยนะคะ
อืม ค่ะ
จะไม่นิยมเยี่ยงอย่างนางวันทอง
ค่ะ
เพราะว่านางวันทอง
เป็นคนสองผัว
สองใจ
สองใจนางวันทองสองใจมันเป็นค่านิยมที่ทุกคนพูดมาจนถึงปัจจุบันว่านางวันทองสองใจเพราะว่า
วันทองเนี่ยสองใจใช่
คบกับขุนแผนแล้วก็ขุนช้าง
ไม่มีคนช้าง
ไปใช่
ใช่
ด้วย
ไปเมีย ขุนช้างด้วย
แต่ นางวันทองไม่ได้แบบว่าต้องการไปเป็นเมียขุนช้างรักขุนแผนคนเดียวแต่เพราะความว่าขุน
แม่
ช้างเนี่ย มาลักพาตัวใช่ไหมหรือว่าแม่บางโดนบังคับโอ้นั่นแหละ
แม่บัง
ต้องจำนนใจนะคะ
ใช่
ก็เป็นตราบาปหรือเขาเรียกว่านางวันทองตรองใจเมื่อพูดถึงนางวันทองสังคมก็จะมองและก็เหยียดหยามว่าเป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจมีสอง
รังเกียจ
อืม
สามีสองผัวนั่นเองค่ะแต่ว่าน่าแปลกนะคะสังคมไทยก็จะมองผู้ชายว่าถ้าผู้ชายมีภรรยาหลายคนเป็นผู้ชายที่
ใช่ ดี
มีโอ้ผู้ชายที่ดีมีอำนาจมีเกียรติยศสามารถปกครองใครก็ได้
มีอำนาจมีเกียรติใช่
ซึ่ง จะผู้ชายนี้นะคะเมื่อมีภรรยาหลายคนก็จะมียศถาบรรดาศักดิ์แต่สังคมยังไม่รังเกียจนิยมยกย่องให้ค่านิยมว่าเออดีเลิศแต่ว่าเมื่อผู้หญิงมี
ดีเลิศ
สามีหลายคนมองว่าผู้หญิงเป็นผู้หญิงสองใจผู้หญิงแบบอะไรแบบนั้นดีไหมคะสังคมไทยที่ตัดสินคนแบบด้วยเพศแล้วก็ด้วยแบบมองแบบนี้
ไม่ดี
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 ค่ะคุณคร
นะคะเห็นไหมคะว่า
ู
เรื่องขุนช้างขุนแผนสะท้อนสังคมไทยได้หลากหลายด้านไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิตด้านของพระมหากษัตริย์หรือบทบาทของสตรีไทยโอเค
ใช่
นักเรียนมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ
ไม่มีค่
ไม่มีค่ะ
เก่งมากค่ะวันนี้ก็จบไปแล้วเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนแผนถวายฎีกานี่ก็
ะ คุณช้าง
คุณช้าง
อ่า นี่เป็นมุกค่ะกลัวนักเรียนจะหลับตอนอะไรคะ
อ่า
คุณ
คุณ
ขุนช้าง
ช้าง
ช้าง
ถวาย
ถวายฎีก
ถวายฎีกา
ฎีกา
า
ใช่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะที่คุณครูยกมาสอนนักเรียนมันมีอีกหลายตอนที่โดดเด่นนะคะเช่น ขุนแผนไป รบที่เมืองเชียงใหม่พลายแก้วลักพาตัวนางวันทองกลับอะไรแบบนั้นนะคะ
อ่า
ค่ะ
โอเควันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะนักเรียนทำความเคารพค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู
คุณครู
ค่ะเจอกันคาบหน้านะคะนักเรียน
ค่ะ
ค่ะ